นี่นะคะ เรากำลังจะสร้างบ้านกันค่ะ
ไปเราไปหาขุดดินกันดีกว่า
รอด้วยดิ
ทำอะไรกันอยู่นะ
เอาลง YouTube ไปหน่อยนะไอ้เพจ
โอ้ ลง YouTube เลยเหรอ
ใช่
ใช่เราจะลองดูว่ามันได้ไหม
เราอยากลง ถ้ามันไม่ได้ล่ะ ก็หมดสิทธิ์กัน
ก็
ก็ไม่เป็นไรหมดสิทธิ์แล้วก็ลองลงไปเรื่อยๆ
เรากำลังเล่นอยู่นะฮะ
ลงมันใส่ไปเรื่อยๆ
มันเล่นไม่อันนั้นเลยเล่นไม่ถนัดเลยวะ มันต้องเล่นอย่างนี้
ทุกคนอาจจะงงว่าคะว่าทำไมเราเล่นด้วยกันได้
เออเช็ดเค เออมันไม่ถนัดว่ะ ทำไงดีวะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่คะ
เดี๋ยวลบคลิปนี้ออกก่อน เร็วๆ
ทำไมอ่ะ
มันนี่
ถ่ายคนเดียวก็ได้เพราะมันจะเห็นทุกคนอยู่
มันว่ามันดูแบบว่า
มันต้องถือแบบนี้
ว้าตาย
ก็ช่วยไม่ได้ค่ะคุณเพชร
เอียไอเพชร
ไอ้
ทุเรศ
พอดีนะคะ พอดีโทรศัพท์มันแหลกไปหน่อย ของก็เลยเยอะเป็นพิเศษ
อ้าว ค่ะ ขอโทษนะคะ
เออให้พี่บาร์บี้เล่นก็ได้เออดีมากเว้ย
อะไรอีกล่ะไอ้ตุ้ย
อะไรวะใครวะนี่ พี่แบบนี้ สวัสดีโอชิโอโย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 
มาอาจจะหลงกันนิดหน่อยนะคะ อะไรวะจุดพูดให้นักหัว
โยสเมนสเมนโอโนสเมนสเมนสเมน
ทีนี้
อะไรเหรอโอ้ย
ห้ามบอกพี่เทวากับ
ตก
โค้ดกับพี่จ๋าห้ามบอกว่าอันนี้เป็นความลับ
โอ้ยนั่งสบายใจเอาทำไมรถมันไม่
ตุ้ยเปิดไฟหน่อยเหรอเอ้ย
มีไฟอยู่
ฉันก็มีทอชอยู่
ไม่หมายถึงเปิดไฟในห้องนี้อ่ะ
ต้องเปิดไฟต้องเปิดเองเลยเนาะ
อาร์ต
เอามา